สวัสดีครับ สวัสดี FC แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ FC น้องอุ๋งอิ๋งครับตอนนี้อยู่
ฮอดแล้วฮอดแล้ว
ใกล้จะถึงงานแล้วครับ อีก 12 กิโลครับ จอด เข้าห้องน้ำก่อนครับ พัก จอดให้แม่น้อยเข้าห้องน้ำ
กินไข่มุกเด้ แล้วไม่เย็น
รถหลายครับมื้อนี้เพิ่นเดินทางเข้ากรุงเทพครับ
เอาหามที่ยิ่งเสีย
หลังจากมาฉลองปีใหม่
น้ำสมุนไพร ชาไข่มุก
พ้อกันอยู่บ้าน บ้านหันเตยครับ ตำบลประทาย อำเภอประทาย จังหวัด
อ้วนบ่ลง
นครราชสีมาครับ
อ้วนบ่ลงเลย
เราเห็นนั่น
แขนนี้นะ แขนใน จอยลงบ่ จอยลงไหมจอยลงไหม นี่ตัวแหน่นใน
แต่ดาเขายังประตูนสำเพิ่นไหม
เอานี่อ้วนเนาะ อ้วน แขน
200 กิโลครับ เกือบถึงแล้ว
แขนแขน เดี๋ยวจะลดให้ดู
มื้ออื่นกลับ
ลดเดือนหนึ่งสักโล 5 โล
พ้อกันทาง ศรีสะเกษคือเก่าครับ
เอ้ย คนที่ลูก
ไอ้หยัง
คนที่
เป็ดออกข้างนอกแล้วอะ
มันเป็ด โอ้ย นี่ ไม่เป็ดนะจะบอก
เป็ดออกข้างนอกแล้วนะ
ได้คนที่ลูก คนลงกรุงเทพ สีเฟซเพลงหยัง สีเฟซเพลงหยัง
ตอนนี้ก็ท่าแม่น้อยอยู่
ไม่หน่อย
คนน้อยๆนึงแหมเห็นบ่อุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ครับ เพิ่นจำได้ FC แฟนคลับ
โอ้ยจำได้บ่เคยเบิ่งหมอลำจักเทื่อมาติดลูกสาวหลานี่ล่ะ เบิ่งทุกมื้อ ทุกมื้อเลยบ่มีขาดเราจะติดตามตลอดเลย
ครับ
ฮักแฮง14นี่
โอ้เพิ่นจำได้ฮอดรถตู้เนาะครับ
โอ้ยจำได้จำได้ นะฮักแฮงตัวจริงน้อยๆนึงโอ้ยนะฮักแฮง เด็กน้อยอยู่เนาะบัดยามแสดงเทิงเวทีจั่งใดมาคักมาแหน่แท้โอ้ยสะออนเด้บัดนี้ สอนลูก <laughs> สอนลูกสาวหลา
เป็นจั่งใดน้อครับ ขายดีบ่ ช่วงนี้คนหลายเนาะ
ขายดีอยู่จ้าคนหลายค่ะคนหลายหลาย
เขากำลัง ครับ
ค่ะ
ช่วงเทศกาลครับ เดินทางกลับ
ค่ะช่วงเทศกาลเก็บเกี่ยวเอา ให้แม่โชคแม่หมานเด้ออุ๋งอิ๋งเอ้ยแม่สิจ้างอีหลามาเบิ่งให้บ้านเขาซายเขาลือ ผู้เฒ่าผู้แก่ติดหมดในบ้านบ่เคยเบิ่งหมอลำบ่เคยเบิ่งนี่อยู่แต่กับโทรศัพท์นี่ตั้งแต่อุ๋งอิ๋งได้มาโอ้ยคักอีหลี อุ๋งอิ๋งนี่ ยอมรับเลย
มื้อแลงนะครับบ้าน
เมื่อยปานใดก็ต้องเบิ่งแหมแม่
หันเตย
สุดยอดสุดยอดสุดยอดอุ๋งอิ๋ง วาสนาบอสโจ
ครับเสียงจาก FC แฟนคลับครับ จอดรถเพิ่นก็จำได้แล้ว นี่ครับ ขอถ่ายรูปอีก FC
งามงาม งามงามจ้างาม ไม่เห็นเดียวนี้ เขาสูงกว่าไง เขาสูงกว่า สูงกว่าแต่เขาตัวเล็กกว่า และในหนังที่สี่ด้วย ขอถ่ายรูปหน่อยได้ไหมคะ เอาเด็กไม่เป็น
งามเด้อค่ะเขาอ้วน
ยังไม่นะเรา
เดี๋ยวเราไปแล้ว
ไม่ได้อันนั้น บอกไปนำกัน
แม่หน่อยเบาเนี่ย
เว้าหยังเว้าว่าจั่งใด
ก็สิฮอดแล้ว
อาสิบ่สิเป้บ่
ใกล้จะถึงแล้วจ้า
เออสิได้บ่
ใช่จ้ะ พอขายยังอยู่แล้ว
อ่ะยิ้มแน่ลูกยิ้มแน่ยิ้มแน่ ยิ้มแน่
พระเอกไปไหน
เข้าห้องน้ำ อุ๊ยอย่าว่าขี้อย่าว่าขี้
ฮะโอ้ใครที่บอก
อุ้มอิ่มอุ้มอิ่มเอาก็แซ่
สวัสดีค่ะ ไปเลยพี่คือกี่ไร่แต่พี่อยากถ่ายรูปนั่นแท้
ถ่ายไปก็งามจ้ะใส่แอปก็ได้
อันไทยหนูเนี่ย อัน เป็นพี่ฮักพี่อุ้มอิ่ม
ของร้าน
พี่อุ้มอิ่มข้าวกระแสพี่อุ้มอิ่มข้าวกระแส อ่ะ ถ่ายแน่ โอ้ยพี่คือกี่ไร่เลยอีหลาคืองามแท้โอ้ย
งามคือเก่าละค่ะ
ที่หลังก็เปิดแม่แม่ให้ยังไป
ถ่าย
มาแล้วบอก
นี่แม่ขวัญใจตัวจริงเลยเนี่ย
เบิ้งอีหลาตู้มือนี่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 เบิ้งอีหลาตู้มือนี่
เมียเต๋า
จ้าเทือรถติดที่ละ
เล่นไหน
กูถ่ายรูปให้แม่แน่
บ้านหันเต้ยครับ
เหรอโอ้ถึงวันคลิปไปนั่นมาเยอะแยะเลย
ครับ ครับ
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
เมื่อยบ่อยู่หลังเมื่อยบ่เมื่อยบ่รู้ตัวน้อยๆหนึ่งโอ้
เราก็ไม่ว่ากันเรื่องกัน
จ้า จ้า ตัวนี้โอ้ย เบิ่งตลอดเลยว่า
จ้า
ปีใหม่ ขอบคุณ ทีวีได้หลายเนาะแม่เนาะ
ครับเตรียมตัวออกเดินทางต่อครับ จะถึงหน้างานแล้วครับ เดี๋ยว มื้อแลงครับ อย่าลืมอย่าพลาด บ้านหันเต้ยครับตำบลประทายอำเภอประทายจังหวัด นครราชสีมาครับ ออกเดินทางต่อแล้วครับพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ กับช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งลำเพลิน Official ครับ ฝากติดตามครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ครับ
ด้วยล่ะบัดนี้ของฝาก
ออกเดินทางต่อ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ